ก็สำหรับสหรัฐนะคะในเวลานี้ก็ได้ท่านประธานสภาคนใหม่มาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ชื่อว่าจิมจอร์แดนนะคะ ก็เป็นทีมรีพับลิกันนะคะที่มาจากโอไฮโอล่ะค่ะ มาแทนที่คนเดิมนะคะ ทางด้านของแมคคาร์ธีค่ะที่โหวตให้ตกปัดตกออกไปนะคะพ้นจากตำแหน่งไปค่ะ เพราะว่าเขาเองเป็นรีพับลิกันนะคะ แต่ไปโอนเอียงให้กับเดโมแครตหรือว่าไบเดนมากจนเกินไปค่ะ ก็สำหรับคนใหม่คนนี้ที่มาเนี่ยนะคะจิมจอร์แดนเนี่ยนะคะก็เป็นเด็กสร้างของทรัมป์เต็มตัวเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็โล่งอกโล่งใจกันได้ประมาณหนึ่งนะคะสำหรับเหตุการณ์ในยูเครนค่ะ ว่าเขาก็จะไม่โหวตผ่านในการที่จะสนับสนุนงบให้กับทางด้านของไบเดนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำฟืนต่อไปนะคะ ก็ สบายใจไปได้เปราะหนึ่งค่ะ แต่ว่าในเรื่องของตะวันออกกลางเนี่ยเดี๋ยวจะต้องดูนโยบายของรีพับลิกันทีมนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะยังไง เพราะว่าในเวลานี้สหรัฐเองก็มีทั้งสองสายนะคะ ทั้งสายของเพนตากอนก็ออกมายืนยันว่าจะสนับสนุนเดินหน้าต่อทั้งยูเครนแล้วก็ตะวันออกกลางค่ะ แต่ว่าทางด้านของทำเนียบขาวนะคะ ก็ออกมาแถลงหลายรอบแล้วแหละค่ะว่าสำหรับยูเครนเองเนี่ยก็จะช่วยได้ในงบระยะสั้นนะคะ แต่ระยะยาวเนี่ยก็คงยังไม่มีคำตอบเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตะวันออกกลางเนี่ยส่วนหนึ่งของสหรัฐเองก็บอกว่าจะไม่ยุ่งนะคะ ก็ต้องดูกันต่อว่าท่าทีของสหรัฐจะเป็นอย่างไรค่ะ เพราะว่าทีมตะวันออกกลางเองก็มีความเหนียวแน่นทีเดียวนะคะสำหรับกลุ่มอาหรับของพวกเขาล่ะค่ะล่าสุดทางด้านของซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็ได้ยกเลิกข้อตกลงของสหรัฐนะคะ ที่จะมีต่อทางด้านของประเทศหนึ่งในตะวันออกกลางเนี่ยแหละค่ะก็งานนี้นะคะจีนเองก็มองแล้วล่ะค่ะว่าเป็นต้นเหตุส่วนหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในตะวันออกกลางในเวลานี้ค่ะ เพราะว่าทางด้านของสหรัฐนะคะต้องการที่จะตามอย่างจีนค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากเห็นจีนเนี่ยสามารถทำให้ซาอุกับอิหร่านคืนดีกันได้ไบเดนเองก็เอาบ้างค่ะ อยากสร้างผลงานในตะวันออกกลางบ้างนะคะ โดยการที่จะให้ซาอุเนี่ยกลับไปดีกับทางด้านของประเทศในตะวันออกกลางครั้งนี้นะคะ จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ต้องลุกขึ้นมาเพราะว่าเขาไม่พอใจเนี่ยแหละค่ะ จีนเองก็บอกว่าทำตามจีนโดยไม่ดูตาม้าตาเรือนะคะ เพราะว่าการที่จะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ง่ายค่ะ มันต้องถามทุกฝ่ายนะคะ ถามความสมัครใจของทุกฝ่ายค่ะ อย่างจีนทำให้ซาอุกับอิหร่านคืนดีกันได้เนี่ยนั่นคือทุกคนเห็นพ้องต้องกันนะคะ แต่ไม่เหมือนกับไบเดนค่ะ ไบเดนทำแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ ถามแต่ซาอุ ถามแต่สหรัฐนะคะ ถามแต่ประเทศในตะวันออกกลาง แต่ไม่ถามอีกกลุ่มนึงนะคะ จนทำให้เขาเนี่ยไม่พอใจนะคะและมีความจำเป็นที่จะต้องออกมาแสดงตัวในครั้งนี้แหละค่ะ เหตุและปัจจัยในตะวันออกกลางในเวลานี้นะคะ จีนมองเองก็มีด้วยสามข้อด้วยกัน ข้อแรกนั่นก็คือประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ปัจจัยที่สองเนี่ยก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อต้นปีบริเวณหน้างานนะคะ ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนทำให้มาสู่เหตุการณ์ครั้งล่าสุดในครั้งนี้นะคะ โดยมีเรื่องของ ไอ เมก เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเส้นทางสายไหมที่ไบเดนสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาแข่งกับเส้นทางสายไหมของจีนนะคะ แล้วไบเดนเองก็ยังเลียนแบบจีนด้วยค่ะ ในกรณีที่จะทำให้ซาอุกับประเทศในตะวันออกกลางคืนดีกันได้ เหมือนกับที่จีนทำให้กับซาอุกับอิหร่านคืนดีกันได้ ก็เป็นสามเหตุสามปัจจัยหลักๆนะคะ ที่ทำให้เหตุการณ์เกิดขึ้นในครั้งนี้ในตะวันออกกลางนี่แหละค่ะปูตินเองก็ออกมาเผยนะคะว่าทางด้านของ การเคลื่อนไหวของยูเครนเนี่ยก็ถือได้ว่าไม่มีอะไรแล้วนะคะ เพราะแน่นอนค่ะยูเครนเองตอนนี้ก็ไม่มีงบแล้วนะคะ ประธานสภาคนเก่าก็ไม่ผ่านงบให้ค่ะ แล้วก็ประธานสภาคนใหม่นะคะ ยังเป็นเด็กของทรัมป์อีกค่ะ และมิหนำซ้ำนะคะ ทางด้านของตอนนี้มีคนมาช่วยหานั่นก็คือตะวันออกกลางอีกด้วยล่ะค่ะ และปูตินเองก็ยังพูดถึงเหตุการณ์ในตะวันออกกลางในเวลานี้นะคะ อย่างเป็นกลางค่ะ เขาเองก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะ จีนเองก็กำลังจะส่งหวังอี้ค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะ เยือนตะวันออกกลางเช่นเดียวกับสหรัฐค่ะ เพื่อที่จะไปช่วยการเป็นกาวใจนะคะ ให้เหตุการณ์ยุติลงได้ในที่สุดละค่ะ